สวัสดีจ้า ขอต้อนรับสู่ครัวไทย by เหมียวนะจ๊ะ วันนี้เมนูสุขภาพอีกแล้ว อุ้ยพริกหล่นนี่จะทำซุปมะเขือรับประทานจ้า เอามะเขือยาวมาย่าง แล้วก็พริกเม็ดใหญ่นะจ๊ะ เอามาย่าง พริกหอมอะผสมกัน จะได้ไม่เผ็ดมาก แล้วก็ รสชาติก็จะละมุนไม่เผ็ดมากนะคะ หอมหัวหอมกระเทียม เราก็จะเน้นที่หัวหอมเยอะนะคะ ซุปมะเขือนี่เน้นหัวหอมเยอะนะคะหัวกระเทียมก็จะ ใช้ไม่กี่กีบนะคะ ก็เลือกหัวหอมที่ใหญ่ ๆ และมีคุณภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปอกหอม แล้วก็หัวกระเทียมไป ย่างกันนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของพริกนะคะ ที่จะไปเอาไปย่างเหมือนกันนะคะเอาไปคั่วในกระทะนะคะ ก็คืออันนี้ย่างมาแล้วพริกเม็ดใหญ่ย่างพร้อมมะเขือ และอันนี้ก็จะเป็นพริกจินดาค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกหอม นี่จะเป็นหัวหอม หัวหอมจะเยอะนะคะ จะใส่เยอะมาก แล้วก็ส่วนกระเทียมก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่กี่กีบ นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนของพริก กับหอม หอมแดงและกระเทียมไปคั่วนะคะ ไปคั่วหรือไปย่างในกระทะนะคะ วันนี้เราจะใส่ปลาทูลงไปด้วยนะคะปลาทูก็จะนำไปย่างเช่นกันจ้า ระหว่างที่เรารอย่างปลาทูนะคะ เราก็มา ปอกมะเขือยาวที่เราเอามาไปย่างเสร็จแล้วนะคะ เรามาปอกกัน มะเขือก่อนนะคะ ปอกมะเขือยาวกันนะคะ ร้อนมาก <laughs> ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหอมแดงกระเทียม แล้วก็พริก มีพริกจินดา พริกหอม นี่นะคะ มาใส่นี่นะคะ โอ้เดี๋ยว เอานี้ก่อน ค่ะ พริกก่อนนะคะ แล้วก็มีพริกเม็ดใหญ่ด้วยจ้ะ อันนี้ ขอใช้มือเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ครัวไทยๆของเราต้องใช้มือ อันนี้ล้างมือแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ตำค่ะ นะคะ อยากประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่มะเขือยาวลงไปจ้า มะเขือยาวนะจ๊ะ อันนี้มะเขือยาวที่เราไปย่างมาแล้วนะจ๊ะ ตำลงไป ตำรวมกันให้ละเอียดเลยจ้า ที่เราตำพริกไม่ละเอียดเมื่อกี้นี้ก็เพราะรอมะเขือแล้วเราก็มาตำรวมกันนะจ๊ะ ให้ละเอียดไปด้วยกัน แต่เราก็ยังไม่ต้องละเอียดมากเพราะเราจะรอปลาทูย่างอีกหนึ่งอย่าง นี่จ้ะ นี่ค่ะดูความ จะนัวๆนะคะ หอมมากเลยจ้า อยากให้ทุกคนได้กลิ่นเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำปลาทูนะคะ มีปลาทูที่เราย่างไว้แล้ว เอามาใส่ อันนี้แล้วแต่นะคะ ถ้าใครชอบแบบปลาทูเยอะๆ ก็ใส่ไปเยอะๆ อันนี้ชอบปลาทูซุปมะเขือยาวนะคะ มะเขือนี่จะทำได้สองแบบนะคะ เป็นมะเขือเปราะก็ได้ มะเขือยาวก็ได้ เสร็จแล้วจ้า ทีนี้เราก็ ประมาณนี้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบไม่ละเอียดมากนะคะ ให้มีหอมแดงพอแบบ เคี้ยวได้อะไรได้ เพราะก็จะอร่อยเป็นสมุนไพรนะคะ อันนี้ก็ เก็บสักนะคะ อันนี้เครื่องปรุง อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ น้ำมะขามเปียกใส่ไปนิดนึง ประมาณนี้ ให้ปรุงรสนี่แล้วแต่ว่าจะชอบหวานชอบอะไรก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ใส่น้ำตาลไปนิดนึง ผงชูรสนิดนึงค่ะ ผงชูรสไม่ใส่เยอะนะคะ เดี๋ยว ดูนะคะ ถ้าเกิดอยากให้ละเอียดอีกนิดก็ตำอีกนิดเพิ่มอีกนิดหนึ่งได้ตำเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า รู้สึกจะอยากไปนิด ตามใจเราเลยนะคะ การปรุงกันให้ละเอียดขนาดไหนก็ตามแต่เราเลย เพราะเราชอบแบบไหนเราก็เอาแบบนั้นนะจ๊ะ เราไม่กินผงชูรสเยอะนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพ ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องใส่เลย แต่ว่าซุปมะเขือนี้ต้องใส่นิดนึง อันนี้จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ <laughs> น้ำปลาร้า นี้เราก็มาบีบมะนาวใส่ มะนาวนี่ใช้สดๆบีบอย่างนี้เลย เพราะว่า บีบไปเลยจ้า มือล้างแล้วเนอะ <laughs> ล้างมือแล้วตื้อ <laughs> เพราะว่าการทำอาหารเราก็ต้องให้มือเราสะอาดนะคะ แต่ก็ไม่เปรี้ยวมากหรอกมะนาวมันแบบไม่ค่อยมีน้ำเลยค่ะช่วงหน้านี้ ปรุงรสก็เดี๋ยวก็เสร็จละอ๋อเราลืมน้ำปลาไปนิดนึง ใส่น้ำปลานิดนึงนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่เยอะเพราะเราใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว ประมาณนี้ ดูความนัวดีคะนี่ น่ารับประทาน ตอนนี้แบบน้ำลายสอแล้วจ้ะ กินกับผักต้มนะคะ แล้วก็ถ้ามีหมูทอดก็กินกับหมูทอดนิดนึงก็ได้ มันจะอร่อยมากเลย อันนี้จะเป็นคนชอบกินอย่างนี้นะคะ หอมแดงแบบอย่างเงี้ย เราลองชิมนิดนึงนะคะ รสชาติได้ที่เลย ไม่ต้องเติมอะไรอีกเลยค่ะ โอเคเลยค่ะ อันนี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลย ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ นะคะ แล้วก็ตามด้วย ต้นหอมผักชี นี่ซุปมะเขือของเรา นี่ น่ารับประทานไหมคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ซุปมะเขือของเราแอบเปลี่ยนจานนิดนึง <laughs> เพราะจานนี้มันน่ารักก็เลยเปลี่ยนใหม่ นี่นะคะ ผักต้มที่เราเตรียมไว้เพื่อจะรับประทานกับซุปมะเขือนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามแล้วก็ดูจนจบนะคะ ใครดูจนจบก็ขอให้รวยขอให้รวยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็คอยติดตามด้วยนะคะ เมนูไหนเมนูอะไร ก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ